เฮ้ทุกคนนนวันนี้เมโลดี้มีเรื่องสุขภาพเจ้าตัวเล็กที่น่าเป็นห่วงมากๆ มาเล่าให้ฟังค่ะ โดยเฉพาะสถานการณ์โรคอ้วนในเด็กไทยที่น่ากังวลสุดๆ นะ เครือข่ายต้านโรคไม่ติดต่อหรือ NCDs เนี่ย ออกมาเตือนภัยว่าโรคอ้วนในเด็กถึงขั้นวิกฤตแล้วนะ เพราะเด็กที่อ้วนตอนนี้มีโอกาสสูงมากๆ ที่จะอ้วนต่อเนื่องจนโตเป็นผู้ใหญ่ และเสี่ยงป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อสูงมาก หากไม่แก้ไขอีก 5 ปี คนไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป 1 ใน 2 คน จะทั้งอ้วนและป่วย รองศาสตราจารย์นายแพทย์เพชรรอดอารี นายกสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทย เปิดเผยว่าภาวะอ้วนในเด็กเพิ่มขึ้น 2 เท่าใน 10 ปี สาเหตุหลักมาจากอาหารหวาน มันเค็มสูง และการตลาดที่จูงใจเด็ก ทำให้เด็กมีนิสัยการกินที่ผิดๆ ความเชื่อที่ว่าเด็กอ้วนแล้วจะผอมเองเมื่อโตขึ้นนั้นผิด เพราะผู้ใหญ่ที่อ้วน 55% เคยอ้วนตอนเด็กมาก่อน ประเทศไทยยังไม่มีมาตรการควบคุมการตลาดอาหารที่ส่งผลต่อสุขภาพเด็กตามแนวทางสากล เครือข่าย NCDs ร่วมกับกรมอนามัยและภาคีสุขภาพ จึงยกร่างกฎหมายคุมการโฆษณา และการตลาดอาหารที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเด็ก ห้ามโฆษณาจูงใจเด็กห้ามแลกแจกแถมชิงรางวัลห้ามบริจาคอาหารเหล่านี้ในกิจกรรมของโรงเรียน ห้ามกิจกรรมการตลาดออนไลน์ ร่างกฎหมายนี้ยกร่างมา 3 ปี และผ่านประชาพิจารณ์แล้ว สาเหตุของโรคอ้วนและโรคไม่ติดต่อหลักๆ มาจากอาหารหวานมันเค็มสูงถึง 80% ร่วมกับการไม่ออกกำลังกาย และความเครียด พบผู้ป่วยอ้วนและ NCDs อายุยังไม่ถึง 40 ปีเพิ่มขึ้น สมาพันธ์โรคอ้วนนานาชาติ คาดการณ์ในอีก 6-7 ปีข้างหน้า ค่ารักษาพยาบาลจะเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่า 7 แสนล้านบาท เรื่องนี้สำคัญกับอนาคตลูกหลานเรามากๆเลยนะ ต้องช่วยกันดูแลสุขภาพ น้องๆแล้วก็สนับสนุนกฎหมายดีๆ นี้กันค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะ แล้วเมโลดี้จะนำข่าวสารดีๆมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ บ๊ายบาย